เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม นี่
เราอยู่ที่อะไรเนี่ยแอดมิน
วันนี้มึงถามตลอดเลยทุกคลิปเลยนะครับ โยนตลอดเลย วันนี้ได้อยู่กันที่วัดถ้ำพระธาตุจังหวัดลพบุรีนะครับ
แก้มือใช่ไหม
วันนี้เคยมาทีนึงแล้ววันนั้นเขาบอกว่าไฟป่า มันไปไหม้สายไฟแล้วก็ทำให้ไฟในถ้ำไม่
ไม่ติด
ไม่ติด แต่ตอนนี้น่าน่าจะติดแล้วล่ะ เพราะว่า ไฟตามทางมัน มีแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงเพราะรอบที่แล้ว
เออ
เข้าไปแล้วมืดตึบเลย
แก้มือนะแก้มือ
แก้มือครับ ไปดูข้างในกันว่าจะสวยงามขนาดไหน ไปครับผม
ก็ สถานที่ก็ยังเหมือนเดิมเนาะแอด
เหมือนเดิมครับ เหนื่อยเหมือนเดิม รับแล้วเหนื่อยอย่างนี้เนี่ย บันไดขึ้นบันไดขึ้นง่ายอยู่
ให้เรา อ่าใช่ได้ขึ้นง่าย
อ่ามันขั้นมันสั้นเฮ้ยมันนะ มันตื้นเออมันไม่มันไม่ไปสูง <laughs> เดี๋ยวก็หอบอยู่
เป็นไงครับ
จิบจิบครับ
นักบอลนักบอล
ก็เราเดินขึ้นมาถึงแล้วนะฮะ เดินขึ้นมาถึงแล้ว ก็ ข้างบน แตกต่างจาก อี พี แรกครับ ทำศาลาใหม่นี่ ตอนนั้นไม่มีศาลานะ
ไม่มีครับ
นี่
ข้างในไฟติดแล้ว
แอดมิน เดี๋ยวก่อนเลยพักเหนื่อยกัน <laughs> เป็น เป็นอะไรครับเนี่ย ถ้ำที่ใหญ่
หอบครับหอบครับ
<laughs> ทำอันนี้ถ้ำใหญ่ที่ ที่สุดในลพบุรีใช่ไหมแอดมิน
ได้แล้ว นี่จะถามเจ้าของช่องว่าจะถามทางแรกไหน โยนอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในฮะ เพราะว่าไฟติดแล้ว ตอนนั้นไฟไม่ติดนะฮะ รอบนี้มาแก้มือครับ จะได้รู้ว่าภายในสวยขนาดไหนครับ ถ้ำใหญ่ที่สุดในลพบุรีฮะ อำเภออะไรโคกตูมเนาะแอดมิน อำเภอโคกโคกตูม
ตอบไปแล้วอ่ะโอ้
สวยจริงครับที่นี่สวยครับ ไปครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
You know I'm gonna get. You know I'm gonna get.
โอ้โหลานด้านหน้าจะมีพระพุทธรูปอยู่ เต็มหน้าเลย นี่องค์พระเลย อันนี้คือองค์แรกนะครับเดี๋ยวด้านใน จะมีองค์ใหญ่
ก็รอบนี้มาแก้มือ แต่ว่าเป็น ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่า เขาติดไฟให้แล้วสวยมากเลย สวยครับสวย วัดถ้ำพระธาตุนะ ep สอง
เออด้านในจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่นะครับผม องค์ใหญ่สุด และข้างหลังองค์พระจะมีบันไดนะครับ เขาบอกว่าออกไปด้านหลังถ้ำได้เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปดูกัน
อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบันไดเขาไปนั่นอยู่ไหมเหรอ
ว่า เขาซ่อมเหรอ
อ๋อเดินทะลุ
เขาซ่อมได้ ได้เลยนะ
ได้ปะ เดินขึ้นไปดูก่อนครับ ว่าทะลุได้ไหม มีบันไดขึ้นไปต่อฮะ ไปนะครับ ก็กำลังจะเดินขึ้นบันไดนะฮะนี่
ถึงแล้วเนี่ยมือเดียว
เราขึ้นบันไดนะฮะ ไปดูข้างบนนะ เป็นไงครับแอดมิน
แข็งแรงอยู่ครับแข็งแรง แต่ขึ้นทีละคนนะ นี่ครับถึงทางออกแล้ว แต่ทางโหชันนะดู
เอาทะลุจริงด้วยครับ
มันทะลุได้มีไฟ ไปไหมไปสิ
ไปสิ
ไหนก็มาแล้ว โอ้โหถ่ายไปสูงเลยอ่ะ
เนี่ยทางที่เรา ออกมาจากในถ้ำนะ อันนี้เรา ทะลุออกมาแล้วครับ
ทะลุออกมาได้ ข้างบน เป็นอยู่ตรงกลางเขาเลยครับ เหมือนหุบป่าตาดอะที่ เขายุบตัวลงไป ทางชันสุดยอด
ไม่มีทางเข้าอยู่นะ
เข้าไปละ
ก็ อันนี้ก็ อยากจะบอกว่าแอบวิวเหมือนกันนะขนาดมากันสามคนนะ
สามคนยัง
แอบวิวอยู่เลยผม
เสียวๆอยู่
มี <laughs> มีไฟด้วย
เพราะมันเงียบมันเงียบมันไม่มีคนเลย
ใช่ฮะ
บันไดก็ชันด้วย เดี๋ยวขาลงเดี๋ยวระทึกขวัญอีก
ก็ยังไงก็ฝากนะวัดถ้ำพระธาตุนะสวยถ้ำสวยติดไฟยิ่งสวยเลยเนาะ
ครับ
และใหญ่มาก
เดี๋ยวว่ารอบนี้มาแก้ตัวโอเคครับผม ผ่านครับเราไปแล้วมาไฟไม่ติด
เออ
ตอนนี้มาสุดเลยครับสุดทางเลย
ยังไงก็
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้มาลองมาเข้ามาดูกันได้นะครับผม
อ่าใช่ ไงก็ฝากนะช่องนะครับ
Kiklove Channel ด้วยนะครับ
นี่โยนให้ลูกเนี่ย
ก็ บ๊ายบายครับ
ครับผม
บ๊ายบาย